Hey, the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How come all this conversation me, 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 me? How come all your ladies, they want me, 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 me?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิป fashion นั่นเอง ก็ปกติแล้วเนี่ยมี่จะทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำการใส่เสื้อผ้าต่างๆนะคะ ในลุคที่ไปเที่ยวลุคที่ทำงานอะไรเงี้ยแต่วันนี้นะคะ เนื่องด้วยทุกคนก็จะรู้ว่าคลิปก่อนๆเนี่ยมี่แอบแขนเป็นแผลนิดนึงแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วแต่ว่าต้องรักษาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องใส่แขนยาวซะบ่อยนะ แต่ส่วนมากเนี่ยทุกคนก็อยากจะรู้ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยใส่แขนยาวแบบจำเป็นต้องใส่แขนยาวจริงๆเนี่ยจะใส่ยังไงให้ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็จะใส่ยังไงให้ดูแบบไม่เถอะทะไม่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันทำให้ดูแบบตัวพองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเน้นหลักๆเลยก็คือปิดแขนแล้วก็ไม่ร้อน ซึ่งสิ่งที่มี่เลือกมาวันนี้ก็คือมีเยอะมากนะคะ เป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรอะเสื้อคลุมไหล่แล้วก็มีเป็นเสื้อเขาเรียกว่า blazer อะไรอย่างงี้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำทีละตัวด้วย ถ้าตัวไหนมี่บอกพิกัดได้มี่ก็จะบอกนะคะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยคือมันซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็บางทีมี่ไม่ได้ซื้อออนไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มจากไหมพรมละกันไหมพรม knitting ก็จะเป็นสิ่งที่มี่ใส่บ่อยมากๆนะคะ เจ้าไหมพรม knitting เนี่ยวันนี้เนี่ยมี่เอามาให้ดู 3 ตัว แล้วก็เป็นตัวที่คนถามมาเยอะมากนะคะ เอาตัวแรกก่อนเลยละกันเริ่มที่สีสันนะคะแต่แดนตัวนี้ก็คือมันจะเป็นแบบเสื้อคลุมไหล่จริงๆอ่ะทุกคนมันจะไม่ใช่เสื้อ crop นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ก็คือมีแค่แขนเลย ก็เดี๋ยวมี่จะใส่ถ่ายเต็มตัวให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือถ่ายรูปแล้วสวยมากจริงๆเห็นปะโห ดูดิใส่ปุ๊บก็คือสวยเด่นเลย คือมี่เลือกใส่เสื้อสีขาวมาเพราะว่ามันจะได้เข้าได้กับเจ้าตัวเสื้อคลุมต่างๆที่มี่เลือกมานะคะคุณน่ารักมาก คือเห็นครั้งแรกอะเห็นจอย Red Velvet ใส่เพลงอะไรนะ Hello อันยองอะอันนั้นอะคืออันเนี้ยน่ารักมาก แล้วคือตอนนั้นก็ตามหาหนักเลยนะคะ ซึ่งจริงๆมันมีแบรนด์อยู่ที่เกาหลี แต่ว่ามันก็คือซื้อยากมากตอนนั้นคือหลายปีแล้วอะแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมีได้มาจากประตูน้ำโซนร้อน คือมีไปตอนเช้าๆใช่ไหม อันนี้ประตูน้ำแล้วตรงข้ามมันจะมีตลาดที่แบบเขาไปซื้อของมาขายกันเยอะๆนะคะ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยอยากได้มาขายแต่ว่าแพงมาก ต้นทุนแพงมาก เจ้าตัวนี้ต้นทุนแบบ290แล้วอะเกือบ300อะถ้าเอามาขายแบบกำไรก็คือก็แพงอยู่ดีนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาก็เลยซื้อมาลองใส่แค่ตัวเดียวแล้วมันน่ารักมาก มีเอาไปใส่ถ่ายรูปตอนไปเกาหลีด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู คือมันถ่ายแล้วแบบ photogenic มาก ก็ลองไปตามหากันได้นะ เพราะว่ามี่ก็ไม่แน่ใจว่ามีขายที่ไหน แต่ว่ามันมีแบรนด์นะ เหมือนจะถ่ายยี่ห้อไว้นะคะ ถ้าเจอจะขึ้นยี่ห้อไว้ให้ตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่เจอก็นี่แหละค่ะ ประตูน้ำขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวที่แบบคนหามาเยอะจริงๆนะก็คือทุกคนฮิตมากทุกคนต้องมีผู้หญิงต้องมีผู้ชายก็คืองงว่าใส่อะไรทำไมมีแค่นี้มีผ้าแค่นี้แต่ราคาก็คือไม่ลดลง <laughs> ใส่บ่อยมากเอาเจ้าตัวแรกก่อนตัวนี้คือเริ่มปลดระวังแหละเพราะว่าผ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ knitting แบบเนี้ยอย่างยืดๆเนี้ยมันไม่ควรเข้าเครื่องซักนะคะเพราะมันจะกลายเป็นขลุยขลุยอย่างนี้เลยเห็นปะ เนี่ยเป็นขลุยเลยแล้วคือใส่มาแล้วแบบไม่สวยอะตัวนี้เป็นสีครีมนะคะทุกคนอันนี้ได้มาจากตลาดหน้าเดอะสตรีทนะคะมันจะมีสีเทาสีดำสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแต่มี่ซื้อตัวแรกเป็นสีครีมนะคะซึ่งน่ารักมากเวลาเราใส่ใช่ไหมเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมบางทีถ่ายรูปเราก็แบบ อย่างนี้ก็ได้นี่ก็สีครีมนะคะจะเป็นแขนจ้ำตรงนี้ตัวเมื่อกี้เนี่ยจะไม่ได้แขนจ้ำนะตัวเมื่อกี้จะเป็นแขนแบบใหญ่ๆนี่จะเป็นแขนจ้ำมันก็จะเกาะแขน น่ารักเนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายเต็มตัวให้ดูเหมือนกันนะคะบอกเลยอย่าหาทำอย่าเข้าไปปั่นเชียวนะเอาจริงๆแช่น้ำก็พอแล้วก็ตากไม่รู้ว่าคิดอะไรเหมือนกันนะที่เอาไปซักนะคะเพราะว่าใส่แบบแค่คลุมหัวไหล่เองอะไรอย่างเงี้ยอูตอนนั้นซื้อ300กว่าบาทมั้งเพราะว่ามันเป็นตลาดหน้าเดอะสตรีทนึกออกปะ ตัวสุดท้ายไม่ใช่ตัวสุดท้ายดิตัวสุดท้ายของนิดก็จะเป็นตัวนี้นะคะซึ่งมันเป็นทรงที่ต่างจากตัวเมื่อกี้นะแล้วก็เป็นสีขาวแบบขาวขาวขาวเหมือนไอ้เจ้าตัวที่ใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะมันขาวเป็นขาวแบบขาวจั๊วเลยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูแขนเจ้าตัวนี้นะว่ามันต่างกับตัวเมื่อกี้ยังไง ใส่ยากนิดนึง มันจะกลับหัวกับหางมันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นแขนเหมือนไอ้เจ้าตัวแรกนะเพราะว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นแขนปะจะเป็นแขนจำตรงปลายแต่เนี้ยจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ลายเส้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะผ้าเนี่ยจะเนื้อคนละเนื้อกับเจ้านิดตัวเมื่อกี้เลยตัวนี้คือน่ารักมาก I love ตัวนี้มากๆเพราะว่ามันเป็นแบบสีขาวแล้วคือมี่ใส่เสื้อผ้าสีขาวบ่อยมากเพราะว่ามันแต่งง่ายนะคะคิดอะไรไม่ออกมี่เป็นคนหยิบสีขาวตลอดบางคนหยิบสีดำใช่ปะซึ่งมี่ชอบสีขาวมากเพราะมี่จะไปเล่นเน้นที่รองเท้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบใส่สีขาวอย่างนี้ค่ะคือเจ้าตัวนี้ซื้อจาก Shopee แต่วันนั้นนะเหมือนกับการส่งของเขาว่ามีปัญหาเขาเลยกด cancel เราเลย add ไลน์เขาเราไปซื้อข้างนอกแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มีอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ให้ตรงนี้นะก็ลองไปดู200กว่าบาท300ประมาณนั้นแต่เนื้อโอเคเลยเจ้าตัวนี้เนื้อโอเคเลยนะคะแล้วก็ตรงปกนี่รู้สึกว่ามันโหง่ายดีเวลาเราใส่อะไรสีข้างในปุ๊บเราห่มด้วยสีอ่อนนะทุกคนมันก็จะแบบว่ามันก็จะแต่งตัวง่ายนึกออกใช่ไหมเดี๋ยวมีจะ match ชุดต่างๆให้ดูด้วยนะคะตัวนี้ก็คือ love ตัวนี้คิดอะไรไม่ออกก็ใส่เสื้อ crop ข้างในแล้วก็หุ้มตัวนี้ไปมันจะมีความรูแอร์นิดนึงอะนั่นแหละมันไม่หนานะคะแล้วมันก็สามารถใส่กับแบบเสื้อ crop เงี้ยมันก็คนไทยใส่เสื้อ crop บ่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันร้อนไม่ได้อยากแบบโป๊อะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันร้อนนะคะพอใส่เปล่าๆเงี้ยดูโป๊แต่พอเรามาคลุมแขนหรือว่าแบบคลุมไหล่เงี้ยก็ดูแบบว่าเรียบร้อยแล้วก็ดูมีสไตล์ขึ้นมานะคะรู้สึกวันนั้นเข้าห้างแล้วหนาวจังเลยนะหนาวนิดหน่อยแล้วก็คลุมอันนี้ไปนะคะก็แนะนำนะไปตามกันได้นะคะ เพื่อขออภัยในการผมหลุดนะคะเพราะว่าเหมือนเมียไปตัดผมมาแล้วมันไม่เข้าที่แล้วเซ็ตผมก็เซ็ตไม่ได้แล้วคือ <laughs> โมโหหลานมากนะคะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นั่นแหละก็ข้ามไปนะคะคือเราหมดไปแล้วกับ knit ใช่ไหมพวก knit พวกไหมพรมเราจะมาถึงเชิ้ตที่มี่เลือกมาก็เป็น crop เหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่ามันก็จะมีความแบบกระดุม2เม็ดพออะไรอย่างเงี้ยแบบเบาๆทุกคนก็จะรู้ว่ามี่ชอบใส่สีขาวใช่ปะล่ะคือใส่สีขาวจริงๆคิดอะไรไม่ออกใส่สีขาวถามว่าใส่สีขาวบ่อยแค่ไหนทุกวัน จ้ะใส่ทุกวันนะจ๊ะเนี่ยมันคิดอะไรไม่ออกมันก็ขาวชนขาวแล้วก็เป็นกางเกงดำอะไรอย่างเงี้ยก็สวยเจ้าเชิ้ตตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความ crop เห็นปะ crop มากนะคือเลยขึ้นมาแบบ แค่เนี้ยอยู่แค่เนี้ยใส่เปล่าๆก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นคลุมเพราะว่ามี่ชอบใส่เป็นคลุมชอบใส่เป็นเสื้อกล้ามข้างในเสื้อ crop เกาะอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ร้อนเพราะว่าแขนเป็นเชิ้ตแบบนี้มันก็จะทำให้แบบไม่ลุ่มล่ามอะแล้วมันก็ดูเป็นทางการนะรู้สึกว่าเวลาเราไปถ่ายงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ นี่เคยใส่ไปถ่ายงานนะคะมันดูง่ายๆแล้วมันก็ดูมีอะไรเจ้าตัวนี้นะคะได้มาจาก Shopee นั่นเองเดี๋ยวมีจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะไม่แพงด้วยนะถูกมากแล้วก็ไม่หนาแล้วผ้าดีมากทุกคนมันไม่ยับอะใส่คลุมแล้วดูทางการมาก ดูเจ้าหญิงนั่นแหละไปตามกันได้มีสีดำมีสีขาวประมาณนั้นอาจจะมีสีอื่นตอนนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะ โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นความแบบ organize ขึ้นมาหน่อยนะคะจะมีความ blazer มีความผ้าทวิตหรือว่าเป็นยีนส์อะไรอย่างนี้นะเอาตัวแรกก่อนเลยที่ใส่บ่อยมากๆมากๆ blazer ค่ะ blazer เจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีกระดุมนะคะเป็น blazer crop แล้วก็มีหัวไหล่มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีฟองน้ำที่หัวไหล่อะชอบมากเพราะว่าพวก blazer พวกนี้ถ้าไม่มีฟองน้ำที่หัวไหล่หรือผ้ามันเป็นแบบธรรมดาธรรมดาถูกๆอะก็คือจะใส่แล้วไม่สวยเลยมันจะแบบไม่มีกระดุมนะทุกคนกระเป๋าตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าปลอม กระเป๋าปลอมจริงๆนะคะ detail ก็จะมีกระดุมตัวนี้แต่ตอนแรกอะมี่ไม่ชอบกระดุมเพราะว่ามันเป็นสีทองมี่ไม่ชอบแบบอะไรสีทองทองนะเนี่ยใส่แล้วไหล่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือมี่เป็นคนไหปลาร้าเยอะใช่ปะแล้วพอถ้าไหล่ตกเนี้ยมันจะดูเหี่ยวแต่ว่าพออย่างเงี้ยมันจะทำให้ดูแบบไหปลาร้ายาวขึ้นเฮ้ยทุกคนแล้วข้างในอะเวลามี่ใส่มี่ชอบใส่เป็น sport bra สีดำอันนี้คือตัวนี้คือใส่ไปรายการจีบหนูหน่อยด้วยนะคะก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากเจ้าตัวนี้แต่แพงอะทุกคน1,000 กว่าบาทอะอันนี้ซื้อจาก Union Mall นะคะชั้น4ปะชั้น4ชั้นที่มันมีชุดราตรีเยอะๆอะจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าก็คุ้มเพราะว่าได้ตรงตามสเปคที่ต้องการแล้วก็ซื้อแล้วจบก็จะราคาประมาณนี้แหละถ้าจะมี detail ผ้าเนี้ยบแล้วก็มีฟองน้ำที่หัวไหล่เป็นทรงอย่างเงี้ยก็1,000 กว่าบาทประมาณนี้นะคะตัวนี้น่ารักมากใส่บ่อยมากแล้วก็ออกงานได้แต่ถ้าใครซื้อมีแบรนด์ก็พวก Zara นะคะก็จะมีแนว blazer crop มีเยอะอยู่เพราะว่าถ้า blazer crop ไม่ค่อยมีแบรนด์จะหายาก
이상한 건지 몰라. 궁금해
ตัวรองลงมาเลยที่ชอบใส่มากๆนะคะ ก็คือ ตัวนี้เคยใส่ถ่ายคลิปไปแล้วด้วยเป็นผ้าทวีตนะ คือเอาจริงๆผ้าแนวเนี้ยมันก็จะใส่แล้วเป็นคุณหนูแบบเป็นลุคคุณหนูอะทุกคน detail เขาจะเป็นสาวหวานนิดนึงแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่หวานมากเพราะว่าเป็น crop ไม่มีกระดุมนะคะ ทุกคนไม่มีกระดุม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีตะขอ ซึ่งมันก็เกี่ยวอย่างเงี้ย ได้แค่นี้ ได้แค่นี้เลย รู้สึกว่ามันน่ารักดีเวลาคิดอะไรไม่ออกก็ใส่กางเกงสีดำกางเกงสีอะไรก็ได้อะเนี่ยข้างในก็ใส่เป็นสีขาว จะใส่ไปเกาะอก หรือว่าจะใส่เป็นเสื้อกล้ามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะสวยดี ของจริงจะเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันดูเป็นสีฟ้าที่แพง มันจะเป็นฟ้าที่เข้ากับเขาเรียกว่าดิ้นทองตรงนี้ที่มากับสีครีมๆพูดอธิบายไม่ถูกนะคะ ไม่ใช่ช่างเย็บผ้านะก็คือมันน่ารักมากๆนะ แล้วก็มีกระดุมเป็น detail ตรงแขนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่าย total look ให้ดู ตัวสุดท้ายแต่แดตัวนี้ออกงานบ่อยมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นยีน ซึ่งมี่ได้มาจาก Union Mall เหมือนเดิม มี่ชอบไปเดินดูของมากกว่า มี่จะไม่ค่อยกดของออนไลน์เท่าไหร่นะคะ หลายคนก็มีร้านที่มีชอบสั่งออนไลน์ไหม คือไม่มีเลยอะแบบน้อยมากนะคะ ใน Shopee ก็คือน้อยมาก พวกเสื้อผ้าพวกนี้มี่จะชอบซื้อที่มันแบบมี่ได้ใส่จริง จะไม่ใช่fast fashion ที่ซื้อแล้วทิ้งซื้อแล้วทิ้งอะไรเงี้ย ไอซื้อแล้วทิ้งก็ส่วนมากอะก็คือออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะ มี่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง แต่ว่าการที่เราไปลองแล้วก็ไปดูผ้าเองมันจะทำให้การทิ้งเสื้อผ้าลดลง ดังนั้นเนี่ยมี่แนะนำให้ไปดูเสื้อผ้าดีกว่า ราคาย่อมเยาก็จะมี Union Mall มีประตูน้ำแล้วก็พวกตาม The Street แบบตลาดข้างหน้า ตลาดที่สยามอะไรเงี้ย Matchbox หรือนั่นแหละต่างๆนะคะ ที่ราคาแบบนักศึกษานักเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า detail มันเข้ากับตัวเราแนวเราอะไรเงี้ยโอเค ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นยีน ซึ่งสีเนี้ยสียีนเนี้ยคือไม่มีไม่ได้หรอปะจะเป็นยีนฟอกอะค่ะทุกคนแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่า detail มันดีมาก แต่ตัวนี้ก็แอบแพงนะ ตอนนั้นได้มาก็แบบ600-700แต่มันเป็นแบบ crop เหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็น crop เนี่ย แล้วข้างหลังเนี่ยก็คือมี detail ว่ามันมีกระดุมแล้วมันก็สามารถปลดให้มันแบบเว้าตรงกลางหลังอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไมแต่ก็ให้เดาว่าเอาไว้เป็น detail แบบโชว์หลัง โชว์เสื้อหรือว่าร้อน เปิดหลังหน่อยนะคะ ยีนก็คือไม่ได้หนามากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใส่ที่แบบข้างนอกไปร้านเหล้าอะไรเงี้ยก็ร้อนร้อนอยู่ detail น่ารักมากเพราะกระเป๋าใช้ได้จริงทุกคน กระเป๋าใช้ได้จริงแล้วก็กระดุมเนี่ยก็ใส่ได้จริงทุกอย่าง แต่ยังไม่เคยใส่แบบปิดงี้นะเพราะว่าร้อน นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะทุกคน
Yo, 하나만
โอเค เราจะใส่เสื้อตัวนี้ปิดเลยนะ ที่มี่แนะนำมาประมาณ 7 ตัวนะคะ จริงๆก็มีมากกว่านั้น เพราะว่ามี่ชอบซื้อแบบถ้ามีสีขาวก็ต้องซื้อสีดำอะไรเงี้ย จะมีแค่บางตัวนะคะที่มีสีดำเพราะว่าจะเป็นแบบแนวซ้ำๆกันนะทุกคน บางอันก็จ้ำแขน บางอันก็ไม่จ้ำแขนแค่นั้นเลยต่างกันแค่นั้นนะ แล้วก็แนะนำว่าเวลาเราใส่เสื้อพวกนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรดูตามสถานที่ตามเวลาตามคนที่เราจะไปพบนะคะ ก็ใส่ให้มันมิดชิด ทุกครั้งประเทศไทยเนี่ยคือร้อนมาก แล้วก็นี่ก็ลองมาหลายอย่างแหละ ทั้งเสื้อเชิ้ตทั้งแบบเสื้อแบบสเวตเตอร์อะไรเงี้ย เพราะมี่ต้องปิดแขนจริงๆ เพราะมี่ไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ขี้เกียจตอบคำถามด้วย ไปโดนอะไรมาอะไรเงี้ย คือเราเลยก็ต้องใส่แขนยาวนะ เราก็รู้สึกว่าเรา adapt ตัวเองมาได้ถึงขั้นแบบใส่ได้ทุกวันแล้วอะก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราแบบปกปิดข้อบกพร่องเรา เราก็คือใส่ตาม fashion ได้ด้วยนะ แนะนำเป็นเสื้อแบบเสื้อคลุม crop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันใส่ได้หลายแบบ ข้างในเนี่ยถ้าร้อนก็ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่จริงๆใส่คู่กับเสื้อยืด ใส่คู่กับเสื้อกล้าม sport bra อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากแต่งแบบไหนนะ นั่นแหละ ก็ถ้าใครอยากให้แนะนำเป็นแบบว่า stuff แบบไหน อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยฮิตมากเลยคือ cargo pants ถ้าทุกคนเห็น total look มีแบบว่า cargo pants ให้เห็นบ้างนะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวมี่จะรวบรวม cargo pants มาให้นะ แล้วก็อาจจะมีแบบสเวตเตอร์หรืออะไรเงี้ย ถ้าอยากได้ลุคแบบไหน อยากได้ลุคไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำมาได้นะคะ เดี๋ยวมี่จะรีบทำให้เลย เพราะว่ามี่ห่างหายจากการแบบทำคลิป fashion แต่งตัวไปนานแล้ว ก็อาจจะมีประโยชน์กับคนที่ชอบแต่งตัวแบบเราแนวเดียวกันนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I.